มาถึงช่วงทั้งเด็ดทั้งโดนครับวันนี้เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคยเริ่มกันที่เรื่องของใครดี
อืม
เรื่องของผมก่อนดีกว่านะฮะ
ครับ ของคุณกิตนันมีอะไรครับ
เป็นเรื่องราวใกล้ตัวเกี่ยวกับมนุษย์เงินเดือนอย่างผมอย่างคุณดรงค์แล้วก็คุณปิยนันท์ด้วยนะฮะ
ตกใจไว้ก่อน
มนุษย์เงินเดือนเหรอฮะ
ตกใจไว้ก่อน
ใช่ครับ เป็นผลสำรวจเกี่ยวกับการทำงานนะฮะ
เรื่องอะไร
การทำงานเหรอ
อ่า
ใช่ครับ ซึ่งจัดทำโดยทางบริษัทจัดหางาน JobsDB ประเทศไทย
ค่ะ
ไปดูปัจจัยที่ทำให้คนอยากเปลี่ยนงานและไม่กล้าจะเปลี่ยนงานประ
อ่า
อืม
จำปี
เออทำไม
ทำไมครับ
2558 พบว่าเหตุผลหลักที่ทำให้คนทำงานไม่กล้าเปลี่ยนงานอันนี้เอาข้อหนึ่งก่อนนะฮะคือ
คะ เออเออเรื่องแรกก่อน
อืม
ความรู้สึกกังวลเรื่องวัฒนธรรมองค์กรและสภาพแวดล้อมในที่ทำงานใหม่ก็
เออ
อ๋อก็กลัวกลัวว่าไปที่ใหม่แล้วจะไม่เหมือน
คือ
แบบไม่
เดิม
มัน
อบอุ่นเหมือนเดิม
เอ
ใช
หรือว่า
่
อ
ไม่เหมือนที่เราทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยกลัวกลัวอ่า
ก็เลยไม่กล้าลาออกนะ
ครับผมอีกข้อหนึ่งนะฮะปัจจัยที่ทำให้ตัดสินใจเปลี่ยนงานอย่างแรกเลยนะฮะก็เพราะเงินเดือนน้อย
โอ้อันนี้น่าจะเป็นเรื่องสำคัญ
เอออันนี้แน่นอนอยู่แล้วเออ
แล้วก็อย่างต่อมาก็คือสิทธิประโยชน์ที่ได้รับไม่เพียงพอ
อ่าค่ะ
พวกค่าคอมมิชชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะในบางสาขา
<laughs> เออเออ
เออ
มีมีมี
อย่างต่อมาก็คือไม่พอใจของระบบงาน
อ่า
อืม
ไม่มีความก้าวหน้า
ค่ะ จ้ะ
ได้รับข้อเสนอที่ใหม่ที่ดีกว่า
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่พอใจในบทบาทหน้าที่ที่ได้รับ
อืมเป็นปัจจัยสำคัญทั้งนั้นเลย
อืม
อืมใช่ฮะ
อืม
ก็ต้องทบทวนกันนะในเรื่องมันบางเรื่องเนี่ยบางทีเราก็ต้องดูว่าเอ๊ะเออเราพอใจไหมแต่ถ้าออฟฟิศให้ในสิ่งที่เราพอใจแล้วก็บางทีก็เรื่องเหล่านี้ก็จะหายไป
อืม อืม ขึ้นกับตัวบุคคลนะเนาะ
อืม
ใช่
เรื่องนี้
ครับผมของผมนี่ไปกันที่จีนครับเป็นเรื่องราวความแค้นของพ่อแม่ครับ
ค่ะ อืม
โห
ที่ไปลงกับบางสิ่งครับ
อะ
ความแค้นเหรอ
อะไร
ความ
คะดู
ฮะ
แค้นของพ่อแม่
น่ากลัวจังเลยอ่ะพูดถึงความแค้นเป็นลงกับอะไรอะคะ
พูดถึงความแค้นใช่ไหมไปลงกับบางสิ่งนะฮะเดี๋ยวไปฟังกันครับ
อ่า อ๋ออ๋อค่ะ
เรื่องนี้ครับเกิดที่จีนครับเมื่อผู้ปกครองส่วนหนึ่งเนี่ยไม่พอใจผลการสอบคัดเลือกของโรงเรียนประถมในเมืองเจิ้งโจว
อ่า
อืม
ค่ะ
จึงขนก้อนหินครับมาสุมกองไว้ที่หน้าประตูโรงเรียน
หา
อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะโอ้สูงมาก
ใช่ แถมก่อนหน้านี้นะยังกระจายกันนำหัวกุญแจนะไปล็อกประตูทางเข้าด้วย
โอ้โห
โอ้ my god
รวมทั้งนำขยะจำนวนมากมาเทกองไว้เป็นภูเขาปิดกั้นทางเข้าออกเพื่อระบายความโกรธด้วยครับ
โอ้ชัดดาวน์เลยทีเดียว
อ่า
ด้านชาวเน็ตเนี่ยก็บอกว่าแหมเรื่องนี้บางทีก็ไม่น่าไปทำนะฮะ
อื
อืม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 
โอ้โหมันเกิน
ม
อืม
ไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
นั่นน่ะสิ
แต่บางส่วนนะก็มีข้อกังขาเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วจริงๆเนี่ยกระบวนการสอบมันมีปัญหาหรือเปล่า
เออในเรื่องความโปร่งใสความยุติธรรมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็
นั่นน่ะสิ
อ่าอ่า
ต้องให้ทางกระทรวงศึกษาธิการของจีนสั่งการไปเลยครับเกี่ยวไหม
อืม
<laughs> โอเคค่ะจากเรื่องประถมที่ประเทศจีนค่ะเรามาที่รั้วมหาวิทยาลัยในประเทศไทยกันบ้าง
อืม ที่ไทยมีอะไร
อืม
ต้องถามก่อนว่ารู้จักพี่เนียนกันไหม
ครับ พี่เนียนนี่คือคุณจำเนียนที่
เออ ไม่ใช
เออ
อายุสูงกว่าเราไม่ใช่เหรอ
่พี่เนียนที่เป็นรุ่นพี่ที่แอบไปเนียนกับน้องๆเฟชชี่
อ๋อ
อ๋อเหมือนกับว่าพวกรุ่นพี่ปีสองปีสามเนี่ย
อ่า เหมือนเป็น spy อย่างนั้นน่ะ
มาแอบมานั่งข้างๆ
อืม
ใช่ใช่ทำเป็นเนียน
น้องแล้วก็แบบว่าทำเป็นแบ๊วเธอ
เนียน
อ๋อ
ชื่ออะไรเรา
อ่
อะไรประมาณนั้น
เพิ่งมาจากที่นี่อะไรอ
า
อ๋อแต่ข่าวนี้ค่ะต้องบอกว่าพี่เนียนคนนี้เนี่ย
ย่างเงี้ยนะ
ต้องบอกว่าน่าจะอายุมากที่สุดในประเทศไทยเลยนะ
โอ
เฮ้ยอายุมากเลย
้
แล้วก็ต้องบอกว่าทำไปได้นะคะ
ฮะ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะเมื่อรักษาการแทนอธิการบดีค่ะสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
อืม
นั่นก็คือศาสตราจารย์ดรสุชัชวีค่ะสุวรรณสวัสดิ์สร้างความฮือฮาให้กับนักศึกษาด้วยการเป็นพี่เนียน
ทำไมครับ ดิ
ฮะ
โอ้โห ดิ
อธิการลงมาเป็นพี่เนียนเอง
โอ้โห
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ปลอมตัวแต่งกายในชุดนักศึกษาด้วยนะพี่ไปนั่งปะปนกับเด็กปีหนึ่ง
เออ
อือหือ
ค่ะในพิธีปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ของสถาบัน
อืม
เออ
ก่อนที่จะเปิดเผยตนเองในระหว่างที่ถูกเรียกไปบรรยายบนเวทีตามภาพนี่แหละ
โอ้โห
โอ
ค่ะเนียนนะดูจากภาพเนียนไหม
้
โอ
โอ้โห
นั่งแบบนิ่งๆมากเลยนะแบบไม่มีปากไม่มีเสียง
้ อื ม เออนั่นน่ะสิ
คือเรื่องนี้แบบว่า
เออขำมากเลยอ่ะ
บางคนก็บอกว่าแหมไอคนที่นั่งข้างๆอาจจะแบบ
เออเออเออ อาจจะเมาท์มอยหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องมหาลัย
อาจจะเมาส์กัน บางคนก็ดีใจเอ้ยมีเพื่อนเป็น
เออ
อธิการบดีเลย
เอ
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อะไรเงี้ย
อนั่นน่ะ
เออ
อันนี้ก็แซวกัน
สิฮะ
คือฮากันไปค่ะ
นะครับ ของผมนี่ไปกันที่ญี่ปุ่นครับกับ
อืม
อืม
เรื่องของซูชิคุณ
อืม
โอ้
กิตินันคุณปิยันชอบกินใช่ไหม
โอ้ชอบกินมากของโปรด
มามา
ครับ
ใช่ของ
มามา
อ่าใช่ครับแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยพอดีเขามีการไปเจอกันว่าร้านซูชิที่ถูกมากจริงๆครับ
ซูชิเลย ทำไมคะมีอะไร ถูกมากนี่ถูกขนาด
ฮะ
แบบว่าราคาที่เราสามารถจับต้องและกินกันได้แบบโอ้เปรมปรีมาก
ไหนคะ เออ
อื
จริงดิ
เลยนะครับไปกันที่กรุงโตเกียว
ม
ไปค่ะ
ครับ เรื่องนี้ไม่น่าเชื่อเลยครับเพราะว่าในกรุงโตเกียวเนี่ยจะมีซูชิราคาแค่10เยน
10
ฮะ
รับประทานได้ด้วย
เยนนี่ประมาณเท่าไหร่คะ
10เยนก็คือ3บาท
3 บาทใช่โอ้
ฮะชิ้นละ3 บาท
my god ที่โตเกียวเนี่ยนะ
เออ
ใช่ครับโดยร้านนี้นะครับเป็นร้านที่ไม่มีชื่ออยู่ในเขตโยโยงิครับ
ยังไงคะ อ่าอ่า ค่ะ
อืม
จัดเมนูราคาพิเศษนี้เป็นซูชิปลาหางเหลือง
อ๋
อ่า
จำหน่ายในราคาชิ้นละ3บาทนะฮะ
อ
ค่ะ
อืม
นอกจากนี้ยังมีซูชิแบบอื่นอีกนะครับเป็นราคาตั้งแต่50ถึง600เยนขึ้นไปนะครับ
อืม
เออ
ตั้งแต่ซูชิปลาแซลมอน230เยน
อ่า
อืม
ซูชิกุ้ง180เยนซูชิปลาหมึก80เยนซูชิปลาแมคคาเรล
เออ อ๋อ
อืม
120 เยนและซูชิ
อือหือ
ค่ะ
ไข่หวาน70เยนครับ
โอ
โอ้
้
ก็ราคาก็ถือว่าถูกพอ
พูดซะน่ากินเท่านั้นเลยอ่ะ
ถูก
สมควรเลย
ก็ไม่
มาก
นะครับแต่ 10เยนเนี่ยโอ้โหแบบ
ได้แพงมาก 10 เยนนี่
เป็นโปรโมชั่นนะเขาบอกเป็นโปรโมชั่น
เออ
อ๋อ
ช่วงนี้เพิ่งเปิดมาได้3เดือน
อื
เออค่ะ
แล้วก็
ม
ถูกจริงๆสนใจแล้วสิเนี่ยแน่แน่เห็น
เออ สนสนสน
เตรียมจองตั๋วเครื่องบินบินไปเลยค่ะ
ไหมเนี่ย
โอ้โหคุ้มหรือเปล่าเนี่ย
อาจจะคุ้มก็ได้นะไม่แน่นะ
เฮ้ยคุ้มนะเออไปเที่ยวได้กินของถูกเลย
กินทุกวันเนี่ยเช้าก็มากินบ่ายก็มากินเย็นก็มากินเอียนกันพอดีนะครับ
โอ้โห นั่นน่ะสิฮะ
ครับ
โอเคค่ะของนินิวค่ะปิดท้ายกันที่เรื่องเที่ยวกันบ้างค่ะเราจะพา
อืม
เที่ยว
ไปเที่ยวเมืองหิมะจำลองในไทยค่ะซึ่งทางโต๊ะท่องเที่ยวได้รวมไว้5ที่ด้วยกัน
โอ้
เมืองหิมะ
จะ
เออ
จำลองเนี่ยนะ
มีที่ไหนบ้างไปดูกันค่ะ
ครับ
เริ่มกันที่เมืองหิมะใหม่ล่าสุดค่ะอย่าง Snow Town Bangkok ค่ะที่ศูนย์การค้าเกตเวย์เอกมัย
อืม อ๋อฮะ
จำลองคล้ายกับเมืองโอตารุที่ฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นค่ะ
อ
อืม
ตามืมาด้วยสถานที่สุดคลาสสิกของเด็กๆอย่างเมืองหิมะที่
ม
Dream World
โอ้โห
โอ้ตำนานเลย
หลายคนเคยไปกันใช่ไหมคะ
อันนี้เคยแน่นอนครับ
ใช่กับเนินสไลเดอร์หิมะขนาดยักษ์หลายๆคนเค้ยเล่นค่ะ
โอ
หรือถ้าชอบแบบจีนๆค่ะก็มีที่ Harbin Ice Wonderland ที่บางนา
อันนี้
อืม
ใช
จำลองมาจากเมือง่ฮาร์บินนะ
ใช่ค่ะส่วนที่เชียงใหม่ค่ะก็มีซูสโนโดมค่ะอยู่ภายในสวนสัตว์เชียงใหม่
เออ โอ้ เฮ้ยเคยไปเคยไป
อือฮึ
เคยไปใช่ไหมคะ
เฮ้ยเคยไปเหรอ
เคยไป
ตอนอายุเท่าไหร่คะ <laughs> นับเนิ่นนานมากเลยใช่ไหมคะ
นานนาน
ขณะที่ภาคใต้ก็มีเหมือนกันค่ะชื่อว่า The Dreamland หาดใหญ่ Ice Dome ค่ะ
เคยเฉียดๆแต่ไม่ค่อยไม่ได้เข้าไป
ใช่ไหมตั้งอยู่ในสวนสาธารณะเขต
ไม่เข้าเหรอครับ
มันปิดแล้วมันปิดแล้ว
เทศบาลนครหาดใหญ่ปิดไปแล้วเหรอ
มาเปล่าก็คือผมมาช่วงกลางคืน
อ๋อโอเค
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
ไปตอนกลางคืน
ใช่
ไปตอนกลางคืนแล้วปิดแล้ว
ใช่
อ๋อดีนะไม่ปีนเข้าไปนะแบบอยาก
นั่นน่ะสิคะ
บ้า
มากแบบอยากมากไง
เออ
อยากเล่นหนึ่งไหมอยากเล่นหนึ่งเหมือนเด็กๆสมัยก่อนนะแม่หนูจะเอาหนูจะเล่น
มันปิดแล้วนะ อะไรอย่างงี้
ไม่ไหวมั้ง
ไม่ใช่นะครับ
เออไปเขย่าประตู
แหม เราก็นึกว่าคุณกิตินาจะไปทำอย่างนั้นนะ
อืมไม่ใช่อย่าง
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
นั้น
โอเคค่ะ
โอเคครับ
โอเคครับอันนี้ก็คือเรื่องราวข่าวเด็ดที่เราคัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้นะครับยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวท่านผู้ชมคลิกอ่านได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ www.manager.co.th ครับ
อย่าลืมนะครับคลิกเดียวรู้เรื่องอ่าน astv ผู้จัดการออนไลน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ